สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในสัปดาห์เผยแผ่พระพุทธศาสนาเทศกาลวันอาสาฬหบูชาประจำปีพุทธศักราช 2557 สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยจัดประชุมเครือข่ายสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าจังหวัดสระบุรีจัดตักบาตรพระ 3,000 รูปเป็นปฐมฤกษ์งานประเพณีตักบาตรดอกข้าวพรรษาของจังหวัดสระบุรีถวายเป็นพุทธบูชา ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศวัดพระธรรมกายนอร์เวย์จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีถวายเทียนพรรษาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา ด้านวัดพระธรรมกายบูโรประเทศสวีเดนจัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างวัดพระธรรมกายบูโรส ติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการสรุปข่าวรอบวันกับ DMC News ประจำวันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 ค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารดีๆมานำเสนอกันเช่นเคยนะคะ และสำหรับข่าวแรกในวันนี้ค่ะ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชให้ธรรมโอวาทเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปีพุทธศักราช 2557 แนะให้ประชาชนรักษาศีลห้าเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกหลานค่ะ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชให้ธรรมโอวาทเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปีพุทธศักราช 2557 ใจความว่าวันอาสาฬหบูชาตรงกับวันเพ็ญเดือน 8 เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์เป็นวันที่พระอริยสงฆ์สาวกองค์แรกบังเกิดขึ้นในโลกคือพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นวันแรกที่บังเกิดสังฆรัตนะสมบูรณ์เป็นพระรัตนตรัยคือพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะและนับเป็นวันเริ่มต้นแห่งการประกาศพระพุทธศาสนาแก่ชาวโลก หลักธรรมในวันอาสาฬหบูชาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานไว้ได้แก่อริยสัจสี่และมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางหรืออริยมรรคมีองค์ 8 ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติอันพอดีที่สามารถนำไปสู่ความหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงเป็นหลักธรรมที่พุทธศาสนิกชนพึงน้อมนำมาศึกษาและปฏิบัติตามกำลังความสามารถ นอกจากจะปฏิบัติตามหลักอริยสัจและอริยมรรคมีองค์ 8 แล้ว ในปีนี้อาตมาภาพขอเชิญชวนข้าราชการพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนมาร่วมกันรักษาศีลห้า คือการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ และไม่ดื่มสุรา ไม่เสพสิ่งเสพติดของมึนเมาทุกชนิด ตามโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้หลายจังหวัด โดยมีวัตถุประสงค์ 4 ประการคือ 1. เพื่อสืบสานงานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล 2. เพื่อความสามัคคีและประโยชน์สุขของประชาชน 3. เพื่อความมั่นคงและสันติสุขของประเทศชาติ 4. เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ จึงขอเชิญชวนสาธุชนชาวไทยทุกท่านได้ร่วมกันรักษาศีลห้าให้เคร่งครัดเป็นนิจศีล เพื่อเป็นแบบอย่างแก่ลูกหลาน ก่อให้เกิดความสามัคคีนำพาประเทศชาติของเราไปสู่ความร่มเย็นเป็นสุขโดยเร็วเทอญ ทางด้านสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในสัปดาห์วันเผยแผ่พระพุทธศาสนา เทศกาลวันอาสาฬหบูชาประจำปีพุทธศักราช 2557 ค่ะ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ แม่กองบาลีสนามหลวง เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ พร้อมด้วยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล พร้อมด้วยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่แทนประธานคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ เนื่องในสัปดาห์เผยแผ่พระพุทธศาสนา เทศกาลวันอาสาฬหบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2557 ณ ศูนย์กลางพิธีบริเวณลานองค์พระศรีศากยทศพลยาน ประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม โดยได้อาราธนาพระสงฆ์ในเขตการปกครอง โดยได้อาราธนาพระสงฆ์ในเขตการปกครองสงฆ์ภาค 1 ภาค 2 ภาค 14 และภาค 15 จำนวน 500 รูป ตลอดจนพุทธศาสนิกชน และกลุ่มโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนากว่า 300 คน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้ ด้านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ในนามของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ได้จัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในสัปดาห์เผยแผ่พระพุทธศาสนา เทศกาลวันอาสาฬหบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2557 เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ และเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวไทย เกิดความรักความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และนำเอาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเป็นหลักและแนวทางในการดำเนินชีวิตของตนเองได้อย่างมีความสุข ไปกันที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยค่ะ ได้จัดประชุมเครือข่ายสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าค่ะ ณ วัดศรีบุญเรือง ตำบลกุดป่อง อำเภอเมือง จังหวัดเลย พระราชวีราภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดเลย เป็นประธานเปิดการประชุมเครือข่ายโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีล 5 จังหวัดเลย โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีล 5 ซึ่งจัดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ลดปัญหาความขัดแย้ง สร้างความมั่นคง ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ให้ประชาชนได้นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ปลูกจิตสำนึกและสร้างความตระหนักรักเชิดชูเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มุ่งเน้นให้ประชาชนนำหลักธรรมศีลห้าทางพระพุทธศาสนาสู่การปฏิบัติ ไม่มุ่งทำร้ายผู้อื่น ไม่ทุจริต ไม่เกี่ยวข้องสิ่งเสพติด เป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงานประสานความร่วมมือทุกภาคส่วนของจังหวัดเลย ให้ประชาชนชาวจังหวัดเลยทุกหมู่เหล่า เกิดความรักความสามัคคี ปรองดอง สมานฉันท์ จังหวัดเลยเป็นเมืองน่าอยู่ และเมืองแห่งธรรมะ สำหรับการจัดประชุมเครือข่ายในครั้งนี้ เพื่อถวายรายละเอียดและแนวทางการดำเนินงาน โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีล 5 จังหวัดเลย แด่พระวิญญาธิการ พระเลขานุการ ตลอดจนมอบแนวทางปฏิบัติแก่ไวยาวัจกร เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการค่ะ จังหวัดสระบุรีค่ะได้จัดพิธีตักบาตรพระ 3,000 รูป เป็นปฐมฤกษ์ของพิธีตักบาตรดอกเข้าพรรษาของจังหวัดสระบุรี และข้าวสารอาหารแห้งถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ณ วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร ถนนสายคู่หน้าพระมณฑป อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ได้จัดพิธีตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ 3,000 รูป เป็นปฐมฤกษ์ของงานประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษา เพื่อรักษาประเพณีอันดีงามของจังหวัดสระบุรี โดยได้รับความเมตตาจากพระธรรมปิฎกเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีเป็นประธานสงฆ์ ได้รับเกียรติจากนายวิเชียรพุทธิวินยู ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ซึ่งการตักบาตรครั้งนี้ พุทธศาสนิกชนได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง สำหรับการจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูศีลธรรมโลก ถวายเป็นพุทธบูชา ส่งกำลังใจช่วยเหลือพุทธบุตร 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ยังคงได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบมากว่า 10 ปีอย่างต่อเนื่อง และเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคี ส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนทำทาน และเป็นครอบครัวอบอุ่น ซึ่งได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่ 7 โดยมีคณะสงฆ์ในจังหวัดสระบุรีทั้ง 3,000 รูปจาก 500 วัด พร้อมกับพระภิกษุสงฆ์บวชใหม่ ในโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา 100,000 รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยในจังหวัดสระบุรี มาเป็นเนื้อนาบุญ และกิจกรรมครั้งนี้เป็นความร่วมมือกันของทุกภาคส่วน ทั้งข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน ทหาร ตำรวจ นิสิต นักศึกษา อาจารย์ และชมรมสระบุรีร่มเย็นค่ะ
โครงการ ตักบาตรพระ จะเป็น100 รูป 200 รูป 1,000 รูป 10,000 รูป 100,000 รูป ของทุกจังหวัดทั่วราชอาณาจักรไทย เป็นโครงการที่ สนับสนุนส่งเสริมให้ สังคมเราชาวไทย ได้ สร้าง ความดี ได้ทำความดี ได้ สร้างบุญ ได้ สร้างกุศลร่วมกัน ทั้งในส่วนของการให้ทาน รักษาศีล เจริญจิตภาวนา ทำกายวาจา ของตน ให้สะอาดด้วยทานและศีล ทำจิตใจของตน ให้สงบให้สว่าง ด้วยสมาธิภาวนา ตามหลัก บุญกิริยาวัตถุ เป็นส่วนของการพัฒนาคุณภาพชีวิต ของคนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด และ ชาติบ้านเมือง ให้สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกัน
และทางด้านเทศบาลบ้านหมี่ค่ะ ร่วมกับโครงการอุปสมบทหมู่ 100,000 รูปรุ่นเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2557 ได้จัดพิธีตักบาตรฉลองพระธรรมทายาทบวชใหม่ค่ะ เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมา เทศบาลบ้านหมี่ร่วมกับโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา 100,000 รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยครั้งที่ 10 ประจำปีพุทธศักราช 2557 ได้จัดพิธีตักบาตรเพื่อฉลองพระธรรมทายาทบวชใหม่ และเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชา และ 92 ปี โรงเรียนเทศบาลบ้านหมี่ โดยครั้งนี้มีพระธรรมทายาทจาก 4 ศูนย์อบรมของจังหวัดลพบุรี คือธุดงคสถานบ้านหมี่ ธุดงคสถานเมืองลพบุรี ธุดงคสถานพัฒนานิคม และธุดงคสถานชัยบาดาล เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญ โดยภายในงานมีประชาชนในจังหวัดลพบุรีมาร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเป็นจำนวนมาก ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระครูสุวัฒน์จันทโชติ เจ้าคณะอำเภอโคกเจริญเป็นประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย และได้รับเกียรติจากนายธานีมาลีหอม ในอำเภอบ้านหมี่เป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนบูชาพระ และกล่าวเปิดงาน จากนั้นสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ อาราธนาศีลห้าและปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ใส เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีนายจักรพันธ์เหล่าวงไทย นายกเทศมนตรี และนายอภิชาจิตตาลาน รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ สำหรับวัตถุประสงค์ของการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในครั้งนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้สาธุชนได้ร่วมกันทำบุญกับพระธรรมทายาทบวชใหม่ นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงออกถึงการเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง ที่จะช่วยกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา โดยหลังจากนี้พระธรรมทายาทจะได้ใช้เวลาในการฝึกฝนอบรมตนเอง เพื่อการเป็นพระแท้ และศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
ได้มาร่วมงานบุญในวันนี้ มีความรู้สึก ดีใจมากและภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าทำให้คิดถึงสมัยตอนเด็กๆในสมัยตอนเด็กๆนั้นเนี่ย ยายผมชอบไปทำบุญที่วัด แล้วก็ผมก็เป็นคนอยู่แถวแม่น้ำลพบุรีก็พายเรือไปส่งยายที่วัดในวันพระยายจะนอนหนึ่งคืนนะครับแล้วพอเช้ายายอยู่ที่วัดพอเช้าก็ไปรับยายกลับบ้านพายเรือไปส่งไปรับทุกวันทำให้คิดถึงว่า
ไปกันที่ข่าวดีอีกหนึ่งข่าวนะคะ ที่จังหวัดยโสธรค่ะ ได้ประกาศวาระจังหวัดลดละเลิกสุรายาสูบก่อนวันเข้าพรรษา ในวันงดดื่มสุราแห่งชาติค่ะ ณ ห้องบุษราคำโรงแรม JP Emerald อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร นายจันยาสุคนคันธชาติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานจัดกิจกรรมวันงดดื่มสุราแห่งชาติซึ่งนายองค์อาจแสนศรีนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านส่งเสริมพัฒนากล่าวว่า รัฐบาลไทยประกาศให้วันเข้าพรรษา วันที่ 12 กรกฎาคม เป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติและห้ามจำหน่ายสุรา ดังนั้นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธรจึงร่วมกับคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จังหวัดยโสธรจัดกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนการเลิกดื่มสุราขึ้น โดยกิจกรรมประกอบไปด้วยการประกาศให้ลดและเลิกการดื่มสุราและยาสูบเป็นวาระจังหวัด การเทเหล้าและเผาบุหรี่ทิ้ง การลงนามงดเหล้าพร้อมมอบใบเกียรติบัตรคนดีที่เลิกเหล้าสำเร็จ การจัดนิทรรศการต้านบุหรี่สุราของกลุ่มเยาวชนตำบลแคนน้อย อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร และจัดนิทรรศการการฝากเหล้าก่อนเข้าพรรษาด้วยค่ะ และสำหรับช่วงนี้ค่ะเราจะไปร่วมชื่นชมและอนุโมทนาบุญกับพี่น้องนักสร้างบารมีที่ต่างประเทศนะคะ ซึ่งทุกศูนย์สาขาก็ได้จัดกิจกรรมดีๆ กิจกรรมงานบุญอย่างตลอดต่อเนื่อง และวันนี้ก็มีภาพข่าวดีๆ ส่งตรงมาจากโซนยุโรปค่ะ ที่วัดพระธรรมกายนอร์เวย์ ประเทศนอร์เวย์ และวัดพระธรรมกายบูโลส ประเทศสวีเดน ติดตามได้ใน World News ค่ะ
วัดพระธรรมกายนอร์เวย์จัดพิธีบูชาข้าวพระ ภายในงานพระอาจารย์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรมและประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยและศูนย์สาขาทั่วโลกผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดช่อง DMC และในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้เมตตาแสดงธรรมแก่สาธุชนทุกท่านเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมี จากนั้นเป็นพิธีบุพเปตาพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วและพิธีทอดผ้าป่าโดยมีกัลยาณมิตรฤทัยรัตน์คริสเตียนเซนและกัลยาณมิตรลดารัตน์ชัยรัตน์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายเทียนพรรษาและหลอดไฟมีกัลยาณมิตรลดารัตน์ชัยรัตน์และกัลยาณมิตรงามตาอนุกูลนำกล่าวคำถวายจากนั้นจึงเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรงามตาอนุกูลและกัลยาณมิตรประภาพานแสนตะคุเป็นประธานนำกล่าวคำถวายก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคน ด้านวัดพระธรรมกายบูโรสได้จัดพิธีบูชาข้าวพระภายในงานพระอาจารย์และสาธุชนได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระพร้อมกับศูนย์สาขาทั่วโลกผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดช่อง DMC จากนั้นเป็นพิธีถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนโดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรศรีนวลสำนักไพรสันกัลยาณมิตรอุ่นศรีบูมานกัลยาณมิตรกนกวันบุญเนียมและกัลยาณมิตรบุญช่วยเนียมวัน ส่วนพิธีถวายกองทุนบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนรุ่นที่ 9 มีกัลยาณมิตรทัศนาเจคอบสันกัลยาณมิตรพัชมนอินสุขกัลยาณมิตรฉลวยศรีวิชัยและกัลยาณมิตรทัพทีมสืบไทยเป็นประธานนำกล่าวคำถวายจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างวัดพระธรรมกายบูโรสโดยมีประธานเอกคือกัลยาณมิตรทัศนาเจคอบสันและประธานรองคือกัลยาณมิตรทองคำวริสารกัลยาณมิตรโพใจหารส่วนสาธุชนได้ร่วมกันกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสมควรกาบไขสอนและกัลยาณมิตรฉลวยศรีวิชัยจากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้มอบการ์ดวันเกิดและของที่ระลึกแด่ผู้มีสหวาระวันเกิดในเดือนกรกฎาคมอีกทั้งยังได้มอบของที่ระลึกให้แก่เจ้าภาพที่ได้ร่วมบุญในวาระต่างๆด้วยส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีตัดปอยผมแก่นาคธรรมทายาทที่เข้ารับการอบรมในโครงการบรรพชาสามเณรรุ่นที่ 9 โดยนาคธรรมทายาทได้เข้ารับการตัดปอยผมจากประธานสงฆ์ก่อนที่ผู้ปกครองและญาติมิตรจะได้ร่วมกันตัดปอยผมให้แก่นาคธรรมทายาทด้วยความปลื้มปิติ
และปิดท้ายช่วงนี้ค่ะอยากจะขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกนะคะมาร่วมสร้างโลกสดใสด้วยสันติสุขภายในด้วยกันค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะรับสมัครผู้มีบุญทุกเพศทุกวัยทั้งที่อาศัยอยู่ในประเทศและต่างประเทศ โดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการสร้างโลกสดใสด้วยสันติสุขภายใน 24 น.ซึ่งโครงการนี้เปิดรับเฉพาะผู้มีบุญที่มีความสมัครใจที่จะเข้าร่วมโครงการเพียง 1 ล้านแรกของโลกเท่านั้นค่ะ สมัครได้ที่ผู้ประสานงานภาคที่ท่านสังกัด หรือทาง www.dmc.tv/072 ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวในแวดวงพระพุทธศาสนาและกัลยาณมิตรที่เรานำมาฝากค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารย้อนหลังได้นะคะ ที่แฟนเพจสำนักข่าว DMC News ค่ะ หรือจะส่งข่าวมาให้เผยแพร่ก็ส่งมาได้เลยที่ tvdmcnews@gmail.com วันนี้ดิฉันปริชาติแซ่เฮและทีมข่าว DMC News ทุกท่านต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ